เราเรียกตัวเองได้แล้วนะคะ ว่าตัวแทนเพราะว่าเราไปอบรมที่อ่าศูนย์ใหญ่มาแล้วนะคะ ไปกับอาจารย์เต้าของเรานี่เองนะคะ อ่าแล้ววันนี้นะคะ โบก็จะเข้าบริษัทซูเลียนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการสินค้าอ่าขอขออนุญาตยืนข้างบนนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ต้องการสินค้าซูเลียนนะคะ สินค้าเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟ สบู่ยาสีฟันนะคะผงซักฟอกนะคะครีมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีหมดนะคะ ตั้งแต่หัวจดเท้าท่านเลยนะคะ ให้ซูเลียนได้ดูแลคุณนะคะชักแชทมาหาโบได้เลยนะคะ ท่านมีปัญหาสุขภาพเรื่องใดนะคะ โบจะแนะนำให้ท่านเองค่ะ ซูเลียนดูแลคุณได้ค่ะ ดูสิ วันนี้บุคลิกโบดีขึ้นบ้างไหมคะ เดี๋ยวโบจะขึ้นรูปไว้ให้ดูด้านบนนะคะ อันนี้ก็คือรูปอ่าช่วงที่ก่อนที่โบจะทานซูเลียนนะคะ โบทานหลายตัวมากนะคะ ซึ่งเป็นตัวที่แบบ ตัวเด่นๆของซูเลียนเลยนะคะ แทบจะเด่นทุกตัวเลยนะคะ เพราะว่าทุกตัวอ่าใช้ได้ผลหมดนะคะ พี่เตานะต้องขอบคุณพี่เตามากๆเลยนะคะ แล้วก็อ่า พี่พี่พี่เหน่งอ่าหลาย ๆ ท่านนะคะ พี่ออสนะคะ แล้วก็น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนโบทุกอย่าง ช่วยดันให้โบแบบดีขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ โบต้องขอขอบคุณด้วยค่ะ แล้วโบก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ โบต้องเป็น ผู้จัดการขายเป็นคนดีของซูเลียนให้ได้อ่าฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ ส่วนบ้านไหนนะคะ ยังไม่ได้ใช้สินค้าซูเลียน โบขอโอกาสดูแลท่านนะคะ อย่างเช่น สบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้เราต้องใช้อยู่แล้ว โบขอโอกาสดูแลส่งสินค้าซูเลียนให้มือท่านเองค่ะ โดยที่ลดสมาชิกได้เลยนะคะ ถ้าท่านซื้อไม่ครบอ่าตามที่สมัครสมาชิกฟรีอะไรอย่างเงี้ยซื้อไม่ครบนะคะ ตามข้อกำหนดของบริษัทไม่เป็นไรค่ะ โบลดให้เลยอ่าโบไม่เอาอะไรโบให้ใช้ number โบเลยนะ เพื่อเป็นการใช้เป็นส่วนลดในการซื้อของ อยากได้อะไรก็ทักเข้ามาค่ะ แล้ววันนี้โบก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าโบต้องไปอ่ารับลูกสาว เรียนอยู่นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเลิกแล้วแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแหละ อีโบบ้า อ่า YouTube อีโบบ้าอย่าลืมนะคะ